สวัสดีครับ นะครับวันนี้ ก็มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับผมเอนะครับวันนี้จะพามาเที่ยวที่ นครราชสีมานะครับ เป็น อุทยานประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทย นะครับ อุทยาน แห่งชาติพิมายนะครับอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติพิมายเป็นอุทยาน ประวัติศาสตร์ที่มีโบราณสถานขอม นะครับปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ครับเดี๋ยวจะให้ดู ภาพนะครับตอนนี้ แดดค่อนข้างจะร้อนนิดนึงเพราะเรามาตอนบ่ายสอง นะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับปราสาทหินพิมาย ครับปราสาท หินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นโบราณสถานของเจ้าพระเจ้าชัยวรมัน นะครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ชาวไทยนี้ ค่าเข้าชมยี่สิบบาทนะครับผู้ใหญ่เด็กฟรี ครับ อยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เป็นอำเภอที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็มีปราสาทหินที่สวยงามมากครับ ตอนนี้เราอยู่นั่งอยู่ ภายนอกนะครับให้ดู ภาพ ทั่วไป ข้างหน้าปราสาทหินนะครับ แล้วเราจะพาเข้าเข้าไปนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ รอติดตามนะครับ ก็เป็นที่แรกนะครับที่เรามานะครับจะเป็น รับพา นี่นะครับรับรองสำหรับพระมหากษัตริย์มาประกอบพิธีกรรมนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าข้างใน ครับเชิญครับ นะครับเราเข้ามาข้างในก็จะเห็นเป็น ช่องประตูตรงกันนะครับ ตรงกันแล้วก็จะแบ่งเป็นห้องๆซึ่งสมัยแต่ก่อนนั้นนะครับก็จะใช้เป็นที่รับรองของพระมหากษัตริย์ นะครับเราเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะใช้เป็นที่รับรองของพระมหากษัตริย์นะครับ เวลาพระมหากษัตริย์มาประกอบพิธีกรรม ในทางศาสนาที่ปราสาทหินพิมายก็จะมาพักรับรองที่นี่ก่อนที่จะไปประกอบพิธีกรรมนะครับซึ่งตอนค้นพบ เริ่มแรกแล้วนะครับก็จะ เจอสมบัติต่างๆ จำนวนมากครับเขาเลยว่าเป็นคลังเงิน ภายในก็จะเป็นห้องนะครับ นี่ลักษณะเป็นห้องแล้วก็มีประตูตรงกันยาวไปเลยนะครับ มีหลายห้องมากครับแสดงว่า ไม่ใช่แค่รับรองพระมหากษัตริย์อย่างเดียวก็ขุนนาง ทหารอะไรต่างๆมาด้วยนะครับ โอ้ ใหญ่มากครับ อันนี้เรายังไม่เข้าในในปราสาทนะนี่ ใหญ่ขนาดนี้โอ้โหสุดยอดมากครับ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวปราสาทนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวลองติดตามนะครับ อ่าตอนนี้เราก็เข้ามาที่ภายในปราสาทหินพิมายแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปพระพลารับรองพระมหากษัตริย์นะครับตอนนี้เราอยู่ภายในนะครับ ก็จะมีร่มไม้นะครับใต้ต้นไม้เย็นๆนะครับมานั่งพักดูปราสาทหินพิมาย ซึ่งเราเข้ามานะครับข้างหลังนี้ก็จะเป็นกำแพง กำแพงหรือว่าซุ้มประตูภายนอกปราสาทนะครับ ยาวเลยนะครับอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะ กล้องมันไกลนะครับ ส่วนข้างหน้าของเรานะครับเป็นอะไรเป็นตัวปราสาทหินนะครับเดี๋ยวจะ ซูมให้ดูนะครับ นี่ครับตัวปราสาทหิน พิมายนะครับบางต้นไม้หรือเปล่า นะครับ ปราสาทหินค่อนข้างจะใหญ่ครับอลังการมากครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ อ๋อนี่ครับนี่ปราสาทหินพิมายข้างๆก็เป็นกำแพงนะครับยาวไปถึงข้างหลังของเราเลย นี่นะครับแล้วก็มีก็มีซุ้มประตูต่างๆแต่ประตูนี่หลักก็จะหันไปทางทิศใต้นะครับ หันต้อนรับ ไปทาง พระนคร ซึ่งเป็นอาณาจักรของเขมรโบราณนะครับ โอ้ตัวปราสาทนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูข้างนอก ปราสาทก่อนนะครับตรงรูซุ้มกำแพงนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาจากทางนี้นะครับ เดินเข้ามา ก็จะเจอตัวปราสาทนะครับตรงนี้ก็เป็น กำแพงนะครับกำแพงก็จะเป็นทางเดินโดยรอบ ตัวปราสาทเลยนะครับ ความยิ่งใหญ่ของปราสาทพิมายถือว่ายิ่งใหญ่มากครับสมกับที่ว่าเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับจะเป็นยังไงครับ ครับตอนนี้เราเข้ามาในปราสาทนะครับ ในซุ้มแรกนะครับ ก็จะเป็นซุ้มที่เข้ามาแล้วก็จะเจอรูปพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด นะครับเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายที่เป็นมหาราชของของกษัตริย์เขมรนะครับ คาดว่าน่าจะสร้างภายหลังนะครับศิวลึงตรงนี้น่าจะมีศิวลึงมาก่อน แล้วก็มีรูป พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด มาภายหลัง ภายในก็เป็นปราสาทนะครับที่เป็นซุ้มข้างนอก ตัวปราสาทสามชั้นอีกรอบนึง โอเคครับผมเราจะเข้าไปดูปราสาทสามชั้นครับเป็นยังไง เข้ามาในตัวปราสาทสามชั้นนะครับก็จะเจอหลุม คาดว่าน่าจะเป็นหลุมรูปปั้นหรือว่าหลุมเสาหิน ไม่แน่ใจ แต่ตัวข้างในก็จะเป็นรูป พระพุทธรูปนะครับนาคปกนะครับจะเป็นลักษณะของอารยธรรมของ ค่อนข้างจะอย่าง ตรงกันตลอดแนวเลยนะครับตั้งแต่ หน้าประตูจนถึงปราสาทนะครับ จากทิศเหนือไปทิศใต้ มาจากทิศใต้ไปทิศเหนือนะครับประตูข้างหน้าจะเป็นทิศใต้ เดี๋ยวเข้ามาครับ ข้างๆตัวปราสาทก็จะมี ซุ้มกำแพงรอบๆสองชั้นสามชั้นนะครับ มีซุ้ม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ พระพุทธรูปนาคปกด้วยกันนะครับ นี่ก็คือพระพุทธรูปนาคปกครับเดี๋ยวเราจะมาไหว้พระพร้อมกันนะครับ ขอให้ผู้ชมทุกคนโชคดีทุกคนนะครับ หลังจากที่เราออกมาจากปราสาทนะครับ องค์ใหญ่นะครับประธาน เราก็มานั่งพักนะครับที่ใต้ร่มไม้ ซึ่งบริเวณนี้ก็มีจะมีทับหลัง ในรูปทรงต่างๆนะครับที่ผุพังจากกาลเวลา ภายในปราสาทหินพิมายนะครับ มากมาย นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์และพระพุทธศาสนา แล้วก็เรื่องวิถีชีวิตการนำทัพ ในสมัยโบราณนะครับ อย่างเช่น รูปนี้ นะครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับก็เป็นรูปพระกฤษณะ กำลังสู้รบนะครับซึ่งอยู่ในเรื่อง ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ พระกฤษณะ หลายเรื่องเลยครับ โอ้ ซึ่งข้าสมัยโบราณนี่ข้ายัง สมัยนั้นนะครับคิดว่าน่าจะสวยมากเลยทีเดียวมีการแกะสลักอย่าง ละเอียดมากครับอันนี้เป็นเรื่องรามเกียรติ์ กับพระราม นะครับ โอ้เยอะมากครับ คิดว่าสมัยแต่ก่อนนี่น่าจะสวยมากนะครับ ทับหลัง นะครับนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าอีก ซุ้มปราสาทหนึ่งนะครับ แต่ปราสาทนี้ค่อนข้างที่จะผุพังตามกาลเวลานิดหนึ่งนะครับ จะเป็นยังไงนะครับรอติดตามนะครับ เข้ามาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นทางออกนะครับ ทางออกไปก็จะเจอวัดนะครับ อันนี้คือทางที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นวัด นะครับ เป็นทางออกเป็นเมือง พิมาย ครับผมอยู่ที่จอดรถของนักท่องเที่ยว ครับผม โอเคนะครับ จะเห็นประตูอยู่ไกลๆ ทางฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหม นะครับ ประตู นะครับ ไกลฝั่งนู้น โอเคนะครับ ปราสาทหินพิมายก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกแล้วนะครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ ช่อง YouTube มือใหม่ A B ด้วยนะครับ บ๊ายบาย